สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ชายเอฟ'ดั้มซิ่งศรีสะเกษนะครับ เรียบร้อยครับ เอช โอ เจ็ด ซี ของเรา ทรมานมากนะครับบ่อนี้ <laughs> จังไหน <laughs> อยู่จนได้เหรอ อยู่จนได้เนาะ โอ้ย
ได้อยู่พยายามมันหักแหนบ
เออ มันโยกแห้งดี ติดเสื้อเพลาเลยครับ โคกำลังเดินมา ทางหนืดมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ย ไปไม่ได้เลย
อันนี้ไฟติดเลยเนาะติดไม่คอยเลยนี่
มอมบิ๊ก มอมบิ๊กติดอยู่ เดก้าก็จะไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ แต่แมคโครเดินมาแล้วครับ ไฟท้ายโดน ไปโดนรถไถครับดันอยู่หน้างาน ไฟท้ายแตกเลย ใช้ไม่ได้เลย พังเลย โผล่มาแล้วครับ พระเอก โอ้ ชิวชิวโอ้ แรงแรง ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ครับ มันบวมครับใส่ยังไงก็ไม่อยู่ น่าจะเอาดินปูใหม่หรือเปล่า มันจะไปฝั่งนี้ก็ไม่ได้นะครับบวมมาก ถ้าไปช้าไม่ได้ต้องไปเร็วไปเร็วก็มีสิทธิ์แหนบหักโอ้ยเสียเยอะ ใจเย็นนะไปเรื่อยๆดีกว่ารถพังนะ นี่รถใหม่นะครับ ซื้อมาแต่ร้อยเอ็ด ราคาห้าสิบกว่า เออท่อไม่แปรดนะแต่ว่าดังดังนุ่มเลย คันนี้เป็นเฟืองท้ายฮีโน่นะครับ เฟืองท้ายฮีโน่แล้วก็เกียร์ฮีโน่ เครื่องเป็นของร็อกกี้ ไปว่ะเออ เกียร์ฮีโน่ คัดซีสวยนะครับคัดซีนอก แหนบเยอะด้วยนะ ใส่ใส่แหนบเยอะ คันนี้มาแต่อู่สงวนศักดิ์นะครับ ราคานี้ก็ พอซื้ออยู่นะครับรถมันยังสวยอยู่ ถ้าว่ามาจากอู่สงวนศักดิ์แล้วมีแต่คนอยากได้นะครับ เพราะว่าอู่เขา คัดรถเนี่ยเขาคัดรถมาดีมากครับ คัดคันซีคัดเครื่อง ไมโครเคลียร์ทางอยู่ฮะ ไหน เฮ็ดอย่าง ไอ้ลง YouTube กันติ เออ
แล้วไปไปน้ำนอกมาเลย
แม่นะ
เอาตื่นตื่นตื่นไป
เยอะแห้งแท้
ตามเฮดเลนสิ
ก่อยคือต้องเหยียบแท้สัน
แทบเลยน้อย
อ่า โคดแต่งทางเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมวิ่งงานต่อนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ